อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 หนักเบาแค่ไหน เช็ค 8 เกมแมนซิตี้ลุ้นผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลาถูกมองว่ามีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้ ถึงขณะนี้เรือใบสีฟ้าแซงหน้าอาร์เซนอลขึ้นรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จและมีเกมตุนอยู่ในมือมากกว่าเดอะกันเนอร์ด้วย ขณะเดียวกันพวกเขาก็รอคว้าถ้วยเอฟเอคัพอีกใบโดยมีแมนยูไนเต็ดแชมป์คาราบาวคัพคู่ปรับร่วมเมืองเป็นคู่ต่อกร แต่ที่สำคัญที่สุดเป็นที่รู้กันดีว่าทีมเงินถังจากเอติฮัดสเตเดียมกระหายคว้าโทรฟี่แชมเปี้ยนส์ลีกมากแค่ไหน และเป็นที่เชื่อกันว่าปีนี้จะเป็นปีทองของพวกเขาด้วยแม้จะต้องปะทะกับเรอัลมาดริดแชมป์เก่าเจ้าพ่อตัวจริงซึ่งเป็นแชมป์รายการนี้ 14 สมัยแล้วก็ตาม ฉะนั้นแล้วเกมในวันอังคารนี้แมนซิตี้จะมีโอกาสล้างตาเรอัลมาดริดจากที่เคยพ่ายให้กับทีมลูกหนังของลีกแดนกระทิงดุในรอบเดียวกันนี้เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ย้อนกลับไปเมื่อ 12 เดือนก่อนทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้เล่นในบ้านนัดแรกกำชัยด้วยสกอร์ 4-3 แต่บุกไปแพ้ 2-1 ที่เบอร์นาเบว จนต้องเล่นกันอีกครึ่งชั่วโมงจากผลเสมอ 5-5 ทั้งที่มาเรสซัดให้ทีมจากพรีเมียร์ลีกนำหน้าในนาทีที่ 73 แต่โรดิโก้ทำแสบกด 2 ตุงในช่วงทดเวลาได้อย่างเหลือเชื่อ ก่อนที่เบนเซม่าจะสังหารลูกโทษในช่วงต่อเวลาพิเศษพาเจ้าบ้านคว้าชัยด้วยสกอร์ 3-1 ทะลุรอบชิงไปสยบลิเวอร์พูล 1-0 คว้าแชมป์ไปเชยชมอีกสมัยจนได้ อย่างไรก็ดีในซีซั่นนี้แมนซิตี้น่าจะได้เปรียบเนื่องจากพวกเขาจะต้องออกไปเยือนแชมป์เก่าก่อนแล้วจึงกลับมาเล่นในบ้านสำหรับเกมชี้ชะตานัดที่ 2 ยิ่งไปกว่านั้นซีซั่นนี้แมนซิตี้มีอาวุธหนักเพิ่มขึ้นเมื่อได้เออร์ลิงฮาแลนด์ดาวซัลโวร่างยักษ์มาร่วมทัพ สวนทางกับมาดริดที่ผลงานในซีซั่นนี้แกว่งไปแกว่งมา แม้ล่าสุดจะคว้าแชมป์โคปาเดลเรย์มาครองได้จากการเฉือนชนะโอซาซูน่า 2-1 ก็ตาม ต่อโอกาสคว้า 3 ถ้วยแชมป์ในซีซั่นนี้ เป๊ปเคยเอ่ยกับสื่อหลังพาทีมกำชัยในรอบตัดเชือกเอฟเอคัพได้สำเร็จว่ายังไม่ขอมองไปไกลขนาดนั้น ผมจะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากที่เราได้แชมป์เอฟเอคัพและพรีเมียร์ลีกแล้ว ก่อนนัดชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกเราถึงจะเริ่มคิดถึงการคว้าทริปเปิลแชมป์ แต่ตอนนี้มันยังไกลเกินไป มีกี่ครั้งที่ประเทศที่น่าทึ่งนี้ได้ทริปเปิลแชมป์มีกี่ปีมีกี่ทีม มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพื่อนบ้านของเราทำได้ในรอบกี่ศตวรรษ ผมตื่นเต้นกับทริปเปิลแชมป์หรือเปล่าไม่เลย อย่างไรก็ตามก็เป็นอย่างที่เป๊ปเผยก่อนจะคิดการใหญ่ได้เรือใบสีฟ้าต้องก้าวข้ามขวากหนามสำคัญอย่างเรอัลมาดริดให้ได้ซะก่อนใน2เกมที่พวกเขาจะห้ำหั่นกัน โดยเกมแรกจะอุบัติขึ้นที่ซานติอาโกบาร์นาเบวในวันอังคารที่ 9 พฤษภาคมขณะที่นัด 2 ที่เอติฮัดสเตเดียมจะเล่นกันในวันพุธที่ 17 พฤษภาคม ในกรณีที่แมนซิตี้คว่ำมาดริดได้ โอกาสคว้าแชมป์หูใหญ่ก็แลดูสดใสไม่ใช่น้อย เนื่องจากคู่ชิงชนะเลิศของพวกเขาจะเป็นทีมจากเซเรียอา ซึ่งเอซีมิลานและอินเตอร์มิลาน2ทีมร่วมเมืองจะต้องฟาดแข่งกันเอง หากไม่นับศึกแชมเปี้ยนส์ลีกแมนซิตี้มีโอกาสป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มากที่สุด เนื่องจากพวกเขาขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้ว และเหลือเกมที่ลงสนามอีก 4 นัดกับการมีแต้มมากกว่าอาร์เซนอล1แต้ม และลงเล่นน้อยกว่า 1 เกม สำหรับ 4 เกมในลีกที่ระบายสีฟ้า เหลือคิวลงบู๊ประกอบไปด้วย แมตช์ฟัดกับเอเวอร์ตัน เชลซี ไบรตัน และเบรนท์ฟอร์ด หลังจากจบศึกในเกมพรีเมียร์ลีก พวกเขาจะปะทะกับแมนยูไนเต็ดในศึกนัดชิง FA คัพ เท่าที่ผ่านมาผีแดงเป็นทีมเดียวในประวัติศาสตร์ของลูกหนังเมืองผู้ดี ที่ประกาศศักดาคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ในซีซั่น 1998-1999 ซีซั่นดังกล่าวผีแดงคว้าแชมป์ลีกไปครองแบบใจหายใจคว่ำในนัดสุดท้ายโดยการเฝ้าบ้านเฉือนชนะสเปอร์ 2-1 มีแต้มมากกว่าอาร์เซนอลแต้มเดียวเท่านั้น ถัดมาในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพ ผีแดงของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคว้าดับเบิลแชมป์ได้สำเร็จด้วยการกำชัยชนะเหนือนิวคาสเซิล 2-0 ที่เวมบลีย์ และในที่สุดดราม่าก็บังเกิด เมื่อผีแดงคว้าแชมป์หูใหญ่ด้วยการยิง 2 เม็ดในช่วงทดเจ็บแซงชนะบาเยิร์นมิวนิกได้อย่างเหลือเชื่อ หลังเสียประตูให้กับเสือใต้ตั้งแต่นาทีที่ 6 จากฝีเท้าของมาริโอบาสเลอร์ แมนยูก็น่าจะอกหักเนื่องจากไม่มีท่าทีว่าจะพลิกสถานการณ์ได้เลย ถึงกระนั้นในช่วงทดเวลา 3 นาที ทีมดังจากเมืองผู้ดีสร้างวีรกรรมได้อย่างระบือรือรั่นด้วยการสอยตะข่ายได้ 2 เม็ดต่อเนื่อง โดยมีเท็ดดี้เชอร์ริงแฮมกับเลกุน่าโซชาเป็นฮีโร่พาทีมคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่ 2 ของสโมสร สำหรับแมนซิตี้พวกเขามีโอกาสจะเดินตามรอยอริร่วมเมืองได้หรือไม่ นี่คือโปรแกรม 8 นัดสุดท้ายที่สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของแข้งจากเอติฮัดสเตเดียมไปตลอดกาล 9 พฤษภาคมออกไปเยือนเรอัลมาดริดในแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรก 14 พฤษภาคมออกไปเยือนเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีก 17 พฤษภาคมเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดในรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 2 21 พฤษภาคมเปิดบ้านเจอเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีก 24 พฤษภาคมออกไปเยือนไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีก 28 พฤษภาคมออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีก 3 มิถุนายนชิงชนะเลิศเอฟเอคัพกับแมนยูไนเต็ดณสนามเวมบลีย์ เป๊ปย้ำเรือบุกรังราชันไม่ใช่การล้างแค้น เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้มองว่าการออกเยือนเรอัลมาดริดในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ใช่การล้างแค้น หลังเจ้าตัวเคยถูกเขี่ยตกรอบในปีที่แล้ว ย้อนไปในปีก่อนแมนซิตี้เจอกับมาดริดในรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกที่อังกฤษ แมนซิตี้เอาชนะไปได้ก่อน 4-3 ส่วนนัด 2 มาดริดชนะคืนได้ 2-1 ทำให้ต้องไปเล่นในช่วงต่อเวลา ปรากฏว่าราชันชุดขาวยิงประตูชนะ 3-1 ทำให้พลิกเข้าสู่รอบชิง และคว้าแชมป์ด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูล 1-0 เป๊ปกล่าวถึงการเผชิญหน้ากับมาดริดในรอบตัดเชือกอีกครั้ง และเป็นฝ่ายออกเยือนก่อนในวันอังคารที่ 9 พฤษภาว่า เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อล้างแค้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นในอดีต และมันเป็นสิ่งผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยหากคิดแบบนั้น บทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้คือเรียนรู้ให้ได้บ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดี และทำผลงานให้ดีในวันอังคาร เพื่อช่วยให้เรามีโอกาสไปถึงนัดชิงชนะเลิศตอนที่เราเล่นในแมนเชสเตอร์ นี่ต่างออกไปจากฤดูกาลที่แล้วอย่างสิ้นเชิง มันไม่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่แล้ว เพราะเราเล่นกับเรอัลมาดริดและพวกเขาก็รู้ว่าต้องทำอะไร แต่ยิ่งเราเล่นกับพวกเขามากขึ้น เราก็ได้เรียนรู้มากขึ้น1 ปีต่อมาเรากลับมาที่นี่อีกครั้ง หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่แล้ว มันเป็นจุดที่ดีสำหรับเรา นาธานอาเก้กองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีชื่อเดินทางออกไปเยือนเรอัลมาดริดในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกวันอังคารหลังมีอาการบาดเจ็บ อาเก้ได้รับบาดเจ็บในเกมลีกนัดล่าสุดที่แมนซิตี้เปิดรังชนะลีดยูไนเต็ด 2-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และไม่ได้ลงซ้อมในวันจันทร์ ด้วยเหตุนี้แนวรับตัวเก่งชาวดัตช์จึงต้องหลุดโผทีมของเป๊ปที่จะนำทัพยกพลออกไปเยือนเรอัลมาดริดในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบตัดเชือกนัดแรกวันอังคารนี้ รายชื่อ 21 ผู้เล่นแมนซิตี้ชุดเยือนเรอัลมาดริดในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก ผู้รักษาประตู เอเดสัน สเตฟาน ออเตกา และสกอตต์ คาร์สัน กองหลัง ลิโก้ ลูอิส คลาย บล็อกเกอร์ รูเบน ดิอาส จอห์น สโตน มาเรีย อาคานจี เอมิลิก ลาปอก เซร์คิโอ โกเมส กองกลาง โรดี้ คาวิฟิลิป อินคาย กุนโดกัน เควิน เดบรอย เบร์นาโด ซิลวา กองหน้าและตัวลุก เออร์ลิง ฮาแลนด์ แจ็ค กิลี ฮูเลียน อัลวาเรส ริยาด มาเรส ฟิล โฟเดน และโค พาลเมอร์ คาร์โล อันเชลอตติยืนยัน ลูก้า โมดริช ฟิตพร้อมลงรับมือแมนซิตี้วันอังคารนี้ หลังมิดฟิลด์โครแอตลงเล่นในฐานะตัวสำรองในเกมล่าสุดกับโอซาซูน่า คาร์โล อันเชลอตติเทรนเนอร์ของเรอัลมาดริดยืนยัน ลูก้า โมดริช มิดฟิลด์โครแอตพร้อมลงเล่นเกมรับมือแมนซิตี้ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกวันอังคารนี้ หลังแข้งวัย 37 บาดเจ็บต้นขาจนพลาดการลงเล่น 3 เกมในช่วงปลายเดือนเมษาและลงเล่นเป็นตัวสำรองช่วงท้ายเกมที่ชนะโอซาซูน่าในรอบชิงชนะเลิศศึกโคปาเดลเรย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เขาสบายดี เขาจะลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้ เมื่อถูกถามว่าเขาจะจัดทัพลงสนามอย่างไรเทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนตอบว่า โมดริชและอีก2คนในตำแหน่งกองกลาง เอดูอาโด คามาวิงกาเล่นวิงแบ็กโดยไม่มีบอล กับลูกบอลเขาเปลี่ยนและย้ายไปเล่นมิดฟิลด์ตัวกลาง บางครั้งเขาเล่นระหว่างลาย เขาไม่ใช่ฟูลแบ็กที่พาบอลไปข้างหน้าจากด้านนอก เรามีวินิซิอุสที่ค่อนข้างอันตราย เขาเป็นฟูลแบ็กตอนที่เราไม่มีบอลเท่านั้น ผู้ถูกถามถึงเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่กระทุ้งไปแล้ว 51 ประตูกับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ อันเชลอตติตระหนักดีถึงภัยคุกคามจากฮาแลนด์ แต่ก็ยืนยันว่าแมนซิตี้ไม่ได้มีดีเฉพาะหัวหอกรายนี้เท่านั้น เขาอันตรายมาก เขาน่าประทับใจอย่างน่าเหลือเชื่อเมื่อเป็นเรื่องของการทำประตู นั่นคือเรื่องที่ชัดเจน การพูดถึงฮาแลนด์ไม่ได้พูดถึงแค่ถึงผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทีมที่เล่นเกมรุกและมีแนวคิดมากมาย